มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ประกาศความสำเร็จโครงการ ป้องกันความบกพร่องจากการเคลื่อนไหวในผู้สูงอายุ ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้วยแพลตฟอร์ม Smart Motion Analysis หรือ SMA ซึ่งเป็นการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสุขภาพผู้สูงวัย โดยมีการนำเสนอผลลัพธ์เชิงรูปธรรมต่อสาธารณะ ณ โรงแรมแกรนด์ปาร์คแอนด์รีสอร์ท จังหวัดลำพูน โครงการดังกล่าว มุ่งใช้เทคโนโลยี 3D Motion Analysis และ Edge Computing ในการเฝ้าระวัง วิเคราะห์ และออกแบบท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันปัญหาความบกพร่องด้านการเคลื่อนไหว อันเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญของสังคมสูงวัย โดยผลสำเร็จที่เกิดขึ้นได้แก่ การพัฒนาชุดท่าออกกำลังกายมาตรฐานกว่า 10 ท่า ดูแลผู้สูงอายุกว่า 500 ราย ในพื้นที่นำร่อง 4 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย และพะเยา ผลิตอุปกรณ์ SMA จำนวน 40 ชุด สำหรับใช้ในศูนย์สุขภาพและชุมชน รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายด้วย SMA เพื่อเป็นต้นแบบการดูแลเชิงป้องกัน นอกจากนี้ โครงการยังได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับศูนย์ผู้สูงอายุภาคเหนือกว่า 10 แห่ง เพื่อขยายผลการดูแลไปยังชุมชนต่างๆ อย่างครอบคลุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สันติชัย วิชา หัวหน้าโครงการ ระบุว่า ความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน มหาวิทยาลัย และชุมชน ที่ร่วมกันพัฒนานวัตกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาวะผู้สูงวัยอย่างรอบด้าน ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายด้วย SMA จึงถูกวางบทบาทให้เป็นพื้นที่ต้นแบบ เผยแพร่องค์ความรู้ และเป็นจุดเริ่มต้นในการต่อยอดไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุเชิงป้องกันอย่างยั่งยืน ลดความเสี่ยงด้านสุขภาพ และช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขในอนาคตของประเทศ
และเพื่อ